ไม่โสดแล้วจ้า ดาเอ็นโดฟิน เปิดตัวแฟนใหม่กลางไอจี คนนี้หน้าคุ้นๆ นักร้องสาวสุดแซ่บมากความสามารถและเสน่ห์เฉพาะตัวจริงๆ สำหรับสาวดาเอ็นโดฟิน ซึ่งต้องบอกเลยว่าพักหลังมานี้จะเห็นบ่อยๆว่าเธอนั้นแซ่บถี่มากๆ แถมปล่อยภาพแซ่บซีดทีไรก็ทำเอาไอจีแทบแตก แต่เห็นแซ่บๆแบบนี้ใครจะคิดว่าเธอนั้นโสดมานานหลายปีแต่ล่าสุดก็มีข่าวดีรับวันคริสต์มาสอีฟอีกครั้ง เมื่องานนี้สาวดาได้โพสต์ภาพคู่กับชายคนหนึ่ง ประกาศตัวรักหวานกลางไอจีกันเลยทีเดียว ซึ่งเขาคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นหนุ่มร่วมวงการศิลปินเหมือนกัน นั่นก็คือ DennisThaikoon ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในวงการฮิปฮอปนั่นเอง ทางทีมงาน NineNews ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับรักครั้งนี้ของสาวดาด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ